นกยูงที่วัดไทรม้าเหนือ ตำบลไทรม้า อำเภอเมือง จังหวัดนนทบุรี ไม่เรียกชื่อหรอก เขาอยู่มาก่อน พระมาอยู่ที่หลังเขา เนี่ยกุฏิพระอยู่นี่ เขาอยู่แถวๆนี้ เดินรอบวัดเลย แล้วก็จะได้ยินเสียงเขานะ ร้องเสียงดัง เป็นพระเอกของวัดเลย คนบอกให้เขาลำแพนนี่เราไม่รู้ว่าจะทำแพนตรงไหน ต้องได้เวลาของเขานะ ดูที่ตัวเล็กนิดเดียวนะ แต่ว่าหางยาวมากเลย เป็นสัตว์ที่แปลกดีจริงๆ เป็นสัตว์ที่สวยนะ ดูดู ดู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 หน้าตาเขาดิมา มีหงอนมีอะไรที่สวย นี่ดูหงอนใกล้ๆดิ ลูกพักดูหน้าใกล้หน่อยลูก สวยดีนะลูก ลูกนั่งยืง มยุราลำแพนไหม แล้วทำไงจะเห็นเจ้าลำแพนแล้วลูก หางเขาดิ ดูดิดูดู เดินไปเรื่อยๆไปแล้ว เดินไปถึงหน้ากุฏิของพระแล้ว เขาคงนึกนะเอ้ยแต่ คนใส่ชุดสีเหลืองเนี่ยว่าอะไรมายืนจ้องเขาเนี่ย เขาจะไปทางหน้ากุฏิเราแล้ว มาทางนี้แล้วเอาเราหลบพ่อดีกว่า เออเราหลบเธอนะ เราเธอจะไปไงหรอไปเราหลบเธอ ฮะ พระท่านเรียกรู้จัก สนิทกันสนิทกัน พระที่กุฏินี้เรียก พอทักรู้เรื่องเลย สนิทสนิทกัน เราคนใหม่ก็คุยเขาก็ไม่ตอบ เดี๋ยวคนถือตู้แผงหลังก็สวยดีไหมอุ้ย5 นาทีกว่าแล้ว ตัว5 นาทีก็ส่งไม่ได้เลยต้องส่งเป็น YouTube ทีนี้ ใช่ปะ จะทำชื่อกับหลวงพี่ก็ว่าเขาชื่ออะไร อย่าทำชื่อนะ ถามว่าชื่ออะไรไปแล้ว5 นาทีกว่าแล้วส่งเป็นวิดีโอไม่ได้ละ ส่ง YouTube แล้ว เอาละ เพลินไงมองเขาเพลินไปลืมไป5 นาทีแล้วจะ6 นาทีแล้วทีเนี้ย สีสวย คุยนกยุงฮะอาจารย์ คุยนกยุง อาจารย์ฮะ คุยนกยุง <laughs> คุยนกยุงอยู่ เขาชื่ออะไรฮะอาจารย์ เขาชื่ออะไรฮะนกยุงชื่ออะไร นกยุงชื่ออะไรฮะ
ไม่รู้นกยุงมันปักอยู่ หาอาหารอยู่
วัดเราสวดเหรอฮะพระอาจารย์ สวดอภิธรรมใช่ไหมฮะ กี่รูปฮะสี่รูปนะ
มาทุกวันแล้วอยู่
อ๋อ
หาอาหารกิน
ก็สวยมากเลย
ใช่
สวยมากสวยมาก
เรื่อง
เมื่อกี้หลวงพี่ท่านทัก หลวงพี่เขาชื่ออะไรฮะ นกยุงชื่ออะไรครับ <laughs> ไม่ได้ตั้งชื่อให้ เอาลูกพ่อจะเข้ากุฏิแล้วลูกอ่ะ มาเข้ากุฏิแล้วลูก ชักร้อนเต็มทีแล้ว ครองจีวรมาทั้งวันเลยเนี่ยไปเรียนหนังสือกลับมา มาทำวัดเสร็จจะไม่ได้เปลี่ยนจีวรเลยร้อนมาก ไปลูกไป เดินนำหน้าหลวงพ่อไปไปไป หลวงพ่อจะไปกุฏิแล้วเนี่ย ไปแล้วไปกุฏิแล้ว7 นาทีกว่าแล้วจะ8 นาทีแล้วว้าว เอาละเอาละ นี่อะไรเนี่ยมีตัวอะไรเนี่ย โผล่หน้ามาเนี่ย เจ้าตัวเงินตัวทองว้า นี่ไปอยู่อันนี้เป็นสระ จะติดแม่น้ำเจ้าพระยา หมายถึงว่า ถ้าน้ำขึ้นน้ำลงก็จะ ขึ้นลงตามแม่น้ำเจ้าพระยา นี่ฝนจะตกแล้ว อาตมาภาพก็ จริงๆประจำอยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมชวันพนาราม อำเภอวังน้อยจังหวัดขอนแก่นเป็นหัวหน้าศูนย์ ตอนนี้ก็ ขออนุญาตพระผู้ใหญ่ที่เข้ามาเรียนหนังสือ เรียนมหาปริญญา ไล่ตั้งแต่ปริญญาหนึ่งต้นไปแล้ว แล้วก็มีพระ ผู้ช่วยที่ท่านดูแลอยู่พระอาจารย์ชันชัย วชิระวังโส ที่ศูนย์ปฏิบัติธรรมชวัมพนารามก็พาลูกศิษย์ เดินจงกรมนั่งสมาธิทุกวันแทน ด้วยศูนย์ปฏิบัติธรรมเราที่ตั้งขึ้นมาก็จะ ตั้งมา3 ปีแล้ว มีผู้ปฏิบัติธรรมทุกวันนะพวกลูกศิษย์ที่เป็นชาวบ้าน นั่งมาสวดมนต์เย็น 19 นาฬิกา นั่งสมาธิเดินจงกรมซึ่งพระเป็นคนพาทำมา พระเองพระไพโรจน์ทิปัญโยนี่ก็เป็นผู้ที่ บุกเบิกและเป็นผู้ที่ก่อตั้งขึ้นมา เราก็จะโยมช่วยกันขึ้นมา หากแรกก็คือ ไปปฏิบัติธรรมอยู่เดินจงเป็น ปักกลดอยู่ชาวบ้านก็ถวายที่ให้มา ก็เลยตั้งเป็นศูนย์นี้เนื้อที่6 ไร่กว่า ตั้งเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมชวันพนารามขึ้นมา นี่ก็จะมาหาความรู้เพิ่มเติมเพื่อให้เป็นประโยชน์แก่พระพุทธศาสนาในอนาคตต่อไป ลูกศิษย์ก็อะไรวรไม่อยากจากมาแล้วก็จากมาเรียนนะ เรียนเสร็จแล้วก็ให้สัญญาว่าจะกลับไป เพื่อทนุบำรุงศาสนา นกยุงนก เงย เสียงเรือดังหนวกหู หลวงพ่อจะเข้ากุฏแล้ว นกยุงเอ้ย10 นาทีแล้วหลวงพ่อจะเข้ากุฏแล้วลูก เข้ากุฏแล้วลูก